ข้อควรระวังในการปลูกพริกคืออะไร ไปดูกัน หลังจากพริกของเราเริ่มให้ผลผลิตต้องระวังเจ้าตัวนี้เลยจ้า
นั่นก็คือเจ้าหนูจอมซน นี่คือผลงานของมัน เสียหายยับเยินเลยจ้า วันนี้เราจะมากำจัดเจ้าตัวยุ่งตัวนี้กันค่ะ หลังจากที่เราทดลองมาหลายวิธีแล้วก็ไม่มีวิธีไหนได้ผล อันนี้คือตัวเลือกสุดท้ายของเรานะคะ มันอาจจะเป็นวิธีที่โหดร้ายขอไม่ดราม่ากันนะคะทุกคน เราไปดูวิธีพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะใช้ข้าวปลายที่ซื้อจากโรงสีมาผสมกับยาเบื่อหนูแล้วใช้หว่านตามพื้นดินในร่องพริก เพียงเท่านี้ก็จะหมดปัญหาเจ้าหนูกวนใจไปอีกนานเลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย